โอ้นี่ เป็นสวนดอกไม้นะ สวยงามมากเลย หมูอุดอุด
พันเดียวกัน
โอ้หมูเหมือนกันไหม
พันเดียวกันไหม
พันเดียวกันไนตรัสเลยสวนโอ้ไดโนเสาร์ยักษ์ไดโนเสาร์ตัวใหญ่นู่น โอ้สวนจัดสวนสวยมาก นี่ไงช้างตัวนี้นะโอเคครับ เย้ ชอบคันไหน นี่แม่ปุ๋ยชอบคันนี้น่ารัก สีชมพูเลยคันติดเดียว สวัสดีครับวันนี้น้องไอตัสอยู่ที่ไหนครับ สวนนงนุชพัทยาครับ นี่
นี่
ไปเดี๋ยวเราไปดูไดโนเสาร์กันครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ไปเลยไนตรัสนำไปเลยดู นี่
อันนี้คือสวนกระบองเพชรนะคะ
น้องไนตรัสพามาดูสวนกระบองเพชรครับโอ้โหเยอะเลยนี่ เยอะมาก
มาตามไปเลย
โอ้นี่นะ เยอะเลยครับไหนน้องไนตรัสจะให้เพื่อนๆดูอะไรเฮ้ยอันนี้ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย กุ้ง มังกร นี่โอ้ตัวใหญ่มากเลยไหนไนตรัสลองเอามือไปจับนี่มือไปเทียบ นี่ดูมือพ่อพงนะ โอ้ดูตัวใหญ่มาก เพื่อนๆครับเดี๋ยวน้องไนตรัสพาไปดูไดโนเสาร์ครับไปเลยนี่อันนี้เป็นไดโนเสาร์12สายพันธุ์เนาะ นี่เลยนะครับตัวแรกนะครับ มีตัวที่สองโอ้โหอันนี้ตัวใหญ่กว่าพวกเลยนี่
นี่ตัวอะไรอ่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวเนี้ย
นี่ ไหน
เขียวอะไร เสียแมวกาเลยเพื่อน
แดดแรงมาก
โอ้นี่นะ
ไม่สนใจร่มแล้ว
นี่เดินดูเลย
ไม่กางร่มเลยเหรอลูก
โอ้เยอะมากเลย ไดโนเสาร์ ไปเลยเดี๋ยวน้องไนตรัสพาไปดูข้างบนครับ ขึ้นสะพานมาแล้ว น้องไนตรัสขึ้นสะพานมาแล้วครับไปเลย โอ้ยข้างบนมีสวนนี่เขาจัดสวนนะ
ทางนี้ก่อนเนาะ เอาทางนี้ก่อนเนาะ
นี่ ทางนี้ไป เดินไปเลยครับ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะ ไหน
เห็นไดโนเสาร์ไหม่
เพื อนๆนี่น้องไอตาพามาดูข้างบนนะไดโนเสาร์เมื่อกี้นะ
เดี๋ยวข้างในมันเหมือน
แต่เราถ่ายจากข้างบนนะ
ไดโนเสาร์ไหม
นี่อยู่ในไอสวนลอยฟ้านะ นี่ มีไดโนเสาร์ด้วยไดโนเสาร์ตัวเล็ก น้องไอตาดูอะไรอีกเนี่ยน้องไอตาดูอะไรไดโนเสาร์เหรอ นี่
บอกมันแหละ
โหปากแหลมใช่ไหม เนี่ยน้องไอตาจะพาไปไหนแล้วเนี่ยนี่ผ่านอุโมงค์ต้นไม้นี่อุโมงค์ต้นปาล์มป่ะ ไปเลยเดินไปเลยครับ เฮ้ยผ่านอุโมงค์ เฮ้ยมีไดโนเสาร์อีกเปล่า เฮ้ยเหมือนพ่อเห็นไดโนเสาร์นี่ไง นี่ไงนี่ไง นี่ไง
คอยาวมาก
โอ้ไดโนเสาร์
เหมือนจระเข้คอยาว
ไหนน้องไอตาจะให้เพื่อนๆดูอะไร
ปากเต็มเลย
โอ้ยไหนไหนไหนดูดิดูดิโอ้นี่เป็นสวนดอกไม้นะสวยงามมากเลย
ตรงนี้เป็นสวนผีเสื้อนะข้างในอะ บัตเตอร์ฟลาย
โอ้ยน้องไนตรัสพามาดูอะไรเนี่ยหมูอุดอุด
พันเดียวกัน
โอ้โหหมูเหมือนกันไหม
พันเดียวกันไหม
พันเดียวกันไนตรัสเลยหมูอุดอุด ไหนไหนไหนโอ้ไปแย่จมูกหมูไหม <laughs> นี่ไปเดี๋ยวเราไปดูสวนดอกไม้กันดีกว่าดูข้างล่างเนาะเมื่อกี้ดูข้างบนมาแล้ว
ดูนี้ก่อน ดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปดูไดโนเสาร์
ไป ค่อยดูไดโนเสาร์ไป ตามไนตรัสไปเลยอันนี้อะไรสิงโตเปล่า
ใช่สิงโต
นี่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 
ตัวผู้กับตัวเมีย
สิงโต
นี่บัตเตอร์ฟลายนี่แล้ว
นี่โอ้โหสวนสิงโตปะเนี่ย มีแต่สิงโต นี่ butterfly butterfly ครับ
เล่นตอนนู้น
นี่น้องไนตรัสไปดูอะไรอีกเนี่ยโอ้โหอันนี้เสือปะเนี่ย โอ้ใจเลย โห มันจะกินน้องไนตรัสไหมเนี่ย
กิน
ฮะกินไหม
ไม่กิน
ก็ดูไนตรัส ใหญ่ไม่เท่าขามันเลยดูปากมันนี่นี่
ขามันใหญ่ไหม
ใหญ่
โอ้ใหญ่มาก
น้ำเที่ยวไว้
นี่นี่อันนี้ก็ใหญ่อันนี้ก็ใหญ่นี่
โอ้
เอาปล่อยเลยไปเลย
นี่อันนี้
ไปเลยเดินไปเลย
ป้าเดินมา
เดินไปเลยครับ
ไปมาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้เร็ว นู่นอันนู้นอะไรอ่ะ มันใช่ลิงไหมหรือคิงคองไหมนู่นตรงนู้นอ่ะ ไปดูกัน ไปเร็วน้องไอตาพาไปหน่อย
ไปเลยเดินไปเลยครับ
พาเพื่อนๆไปดูหน่อย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไหนนี่ใช่ไหม โอ้ลิงเนี่ยลิงพุงโตกินเยอะอ่ะลิงอ่ะ ไหนไปดูลิงพุงโตกัน นี่ไง
นี่ love love เหมือนในตาเลยเห็นไหม
เออนี่ลิงพุงโตนะเข้าไปดูดิ
นี่ทำ love love เหมือนในตา
ทำไมเหมือนกัน
ทำ love love เหมือนลิงนี้
เออ ไหน
เอ๊ะ
ทำ love love เหมือนลิงหน่อยนี่
ทำ
love love อย่างนี้เร็ว
เร็วมาอยู่ตรงนี้มา
love love เออลิงนี่ไงมีด้วยนี่ไง
มาเร็วมา
โอ้โห เดี๋ยวนี้ไม่นั่ง
เอออันนี้นั่งอันนี้ลิงเมื่อยไง เมื่อยลิงก็เลยนั่งไง นี่น้องไนตรัสมาเจอลามาเจอเพื่อนไนตรัสเนี่ย เออให้เพื่อนๆดูลาใช่ไหม
ดูหน้าดูหน้าดูหน้าลา
นี่โหเหมือนเลยตัดผมหน้าม้าเหมือนไนตรัสเลยอ่ะ
ไม่ใช่
เอ้าไม่ใช่ได้ไงไนตรัสก็ตัดผมหน้าม้าพอดูนะลองถอดหมวกดิ
ไม่เอา
<laughs> โอ้นี่เยอะเลยเนี่ยเห็นไหมนี่ นี่น้องไนตรัส น้องไนตรัสเห็นอะไรเปล่า นี่กระถางต้นไม้เต่าโอ้เต็มไปหมดเลยนี่ โอ้สุดทางเลย
นี่ไม่ไปด้วย
เออมีเพนกวินอยู่ฝั่งนู้น ดูโอ้ กิ้งก่าตัวใหญ่ขนาดนี้
อันนั้นกิ้งก่ามาดูตัวเงินตัวทองข้างล่างนี่
โอ้
เห็นตัวเงินตัวทองไหม
กิ้งก่าฝั่งนี้ก็มีนะฝั่งนี้ก็มีเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู นี่อยู่ฝั่งนี้ก็มีกิ้งก่านะเต็มเลยดูเป็นคอลเลกชันกิ้งก่าเลยเนี่ย ตัวบนตัวใหญ่นะ
ตัวเล็กด้วย
เนี่ยน้องในตาประคอระฆังแล้วเอ้าคอระฆังนี้โอ้โห
อันนี้ตีไม่ถึงเห็นไหมตีให้
โคตรดังจังเลย ระฆังอะไรดังขนาดนี้ ไป
ถึงไหม
ถึงเปล่า ถึงเปล่า นี่น้องไอตัสพามาดู นี่สวนโอ้ไดโนเสาร์ยักษ์ไดโนเสาร์ตัวใหญ่นู่น โอ้สวนจัดสวนสวยมาก
แต่ข้างล่างร้อนมาก
บรรยากาศดีแต่ข้างล่างโหร้อนมากนะ
ข้างบนเย็น
ในกล้องอาจจะดูเหมือนแบบแดดไม่แรงแต่โหข้างล่างแดดแรงมาก ไปเดี๋ยวเรา
แนะนำให้เดินตามทางข้างบน <laughs> ลมจะเย็น
นี่ตอนนี้เราอยู่ข้างบนนะนี่บนทางเดินโอ้เย็นบนเนี้ย
ไปเร็วในตาหิวน้ำแล้วไปกินน้ำก่อน
นี่ ไปเดี๋ยวนายทัศน์หิวน้ำแล้วไปกินน้ำกัน น้องนายทัศน์หิวน้ำแล้ว
ให้เด็กขวดนึง
นี่มีน้ำ
โออิชิมะนาว
อุ้ยน้ำไดโนเสาร์ปะเนี่ย
ใช่
ใช่ไหม
ไอติมไม่ได้เท่าไหร่คะ
40 บาท
อะไรกระดิกกระติกตีแม่ทำไม
มาในตัสถือน้ำมาแล้วนี่น้ำไดโนเสาร์ในตัสนี่
เห็นไอติม รอดหยิบได้เลย
อ๋อ เดี๋ยวเราไปกินน้ำกัน เฮ้ยน้องไนตัสหิวเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
หิว
ซื้อไอติม โอ้ไหนไหนนี่ดูไอติมนี้โอ
โอ้ยแฉะหมดเลยจมูก
้ โหหัวแฉะหมดเลย
หน้าแดงแป๊ดเลย
เดี๋ยวไอ้ตัสขอกินไอติมก่อนครับก่อนดิ
ขออะไรนะตากินไอติมก่อน
ครับผมไป มาเดี๋ยวซื้อกล้วยให้พี่ช้างก่อนเร็ว กล้วยกี่บาท40 บาทครับ
นะ
ในตัดให้อาหารช้างใช่ไหม
ฉันให้ได้ไหมลูก
ให้เปล่า
ไม่น่าได้
ไม่กลัวอีกแล้วมั้งเพราะว่า ไหนเพราะว่ากลัวอีกแล้วมั้งนี่ หนึ่งวีไปนี่แม่ปุ๋ยให้
ไปแล้ว นี่ตัดมากับแม่มา
นี่มา ไม่เอาเหรอ
ให้เอาคนละสอง
ไม่เอาพ่อพงให้มา
ตาเสียงปันแกนบอกให้คนละสองอันตัวจริงเสียงจริงค่ะตัวนู้นด้วยสอง
โอเค
อาตัดมาตัดกับแม่มา
นี่ไป เอาไหม นี่ไงช้างตัวนี้นะโอเคครับ เย้
ตัวนี้อีกตัวนี้ให้ตัวนี้ให้
ตัวไหนอ่ะตัวนี้ไหม ตัวนี้นะ โอเค หมดยังหมดยัง หมดแล้วเย้เย้ตบมือหน่อย ตบมือหน่อยเย
แม่ทิ้งอันนี้ก่อนแม่ล้างมือก่อน
้ ไปเอาบ๊ายบายพี่ช้างก่อนบ๊ายบายไหน น้องไนตัสพามาดูรถอีกแล้ว
ไปแล้ว
โอ้โห นี่ไง โหน่ารักอ่ะ
อันนี้เราใช้เวลานะคะ
โหอันนี้ รถไต่เขา โอ้ยมีรถไต่เขา โหเท่อะ นี่ อันนี้รถไอ้นั้นเปล่าแรลลี่เปล่า โอ้สวย ไนตัสชอบมา ชอบเปล่า
ชอบคันไหน
ไหน
ในตาชอบคันนี้
โหตัดชอบคันนี้เหรอ
รถลงน้ำ
โอ้โหเท่อะไหนดูดิ
เดินไปเลยลูกไม่ต้องจับเดินไปเลย
ไหนเท่ไหม
ป้าเหรอครับ
โอ้ล้อมันใหญ่มากเลย
ใหญ่กว่าในตา
ไหนเนี่ยตัดยืนอยู่ใกล้ๆดิโอ้โหดูดิ ล้อสูงกว่าในตัดเลยเนี่ย
แม่ชอบคันนี้
ใหญ่มาก
แม่ชมแม่ปุ๋ยชอบคันนี้
โอ้ไหนแม่ปุ๋ยชอบคันไหน นี่แม่ปุ๋ยชอบคันนี้น่ารัก
วันนี้
สีชมพูเลยคันติดเดียว นี่
พี่เปียว
ไปครับไปเดิน
ไหนดูโอ้อันนี้คันใหญ่ ครับ ครับผม ไหนน้องไอตาจะให้ดูอันไหนคันนี้เหรอโอ้คันนี้ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยรถอะไรเนี่ย ฮะนายตารู้จักไหมล่ะ
รู้จัก
รู้จักรถอะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไงรถที่ตัดบอก
รู้จักอ่ะ ไปนู่นนู่นไปดูให้สุดเลย
ไปแล้ว
เดินไปให้สุดแล้วเดี๋ยวก็มีฝั่งนู้นด้วย นี่
เต็มไปหมดเลย
โอ้อันนี้คันใหญ่ อันนี้ล้อใหญ่กว่าในตัดอีกไหนยืนไปใกล้ดิ ยืนใกล้ดิโอ้โห ดูดิ ล้อสูงกว่าในตัดเลย อันนี้รถบรรทุกเบนซ์บรรทุก อันนี้ก็รถบรรทุกไง นี่ไง
รถในนี้วิ่งได้ทุกคันนะ
รถอันนี้วิ่งได้ทุกคัน
ใช้งานได้ทุกคัน
มีทะเบียนทุกคันนะ
ใช้งานได้ทุกคันอ๋อไฟกระพริบ
ฮะโอ้ ไทย
ไปแล้ว
ทะเบียนสวย
ไฟกระพริบ
สังเกตแล้วจะเป็นป้ายตองเหมือนกันนะ2288
อันนี้ GTR นะสกาไล
คันนี้อยู่ เห็นคันไหนก็ยังชอบคันนั้นอยู่
โอ้สวยสวย โอ้สวยมากอันไหนนี่คันนี้ใช่ไหม โอ้คันนู้นเหรออ๋อไนตัสเห็นในจอนู้นคลิปสำหรับคลิปนี้น้องไนตัสขอตัวลาไปก่อนเนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ให้กับกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้กับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ภูเขาไดโนเสาร์